ฟังก์ชัน RSI นะครับถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่พี่นักลงทุนหลายคนชอบใช้งานกันใช่ไหมครับ นอกจากที่เขาจะสามารถบอกสัญญาณ Oversold หรือ Overbought เรียบร้อยแล้วครับ เขายังสามารถการหาจุดซื้อและก็จุดขายในราคาสูงได้ด้วยนั่นเองนะครับ จากเนื้อหาของคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมมาครับได้สอนในการหาจุดซื้อราคาต่ำหรือจุดซื้อที่แข็งแกร่งนั่นเอง และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาหาจุดขายในราคาสูงนะครับ ด้วยฟังก์ชัน RSI นั่นเองนะครับ เทคนิคนี้นะครับเรียกว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่พี่นักลงทุนมือใหม่นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ การหาจุดขายราคาสูงนะครับ ด้วยฟังก์ชัน RSI นั่นเองนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้สอนในส่วนของการหาจุดซื้อไปครับกับการหาจุดซื้อราคาต่ำด้วยฟังก์ชัน RSI นะครับเนื้อหาในคลิปนี้เราก็จะมาสอนการหาจุดขายกันนะครับ พี่ๆหลายคนนะครับที่พยายามที่จะขายครับในช่วงที่เป็นเทรนขาขึ้น หรือว่าลักษณะหุ้นของเขามีราคาขึ้นเรื่อยๆครับบางคนนะครับก็ไม่สามารถหาจุดขายที่ดีได้ใช่ไหมครับ จุดขายที่ดีว่านี่คือจุดขายที่อะไรฮะจุดขายที่ราคาของเขาไม่สามารถไปต่อได้นั่นเอง บางคนนะครับเขาขายในช่วงหนึ่งนะครับและราคาเขาไปต่อได้ หรือเรียกว่าขายหมูนั่นเองนะครับ เราก็จะไม่สามารถทำกำไรในช่วงที่ราคาของเขาครับไปต่อได้ในช่วงนั้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการหาจุดขายราคาสูงด้วยฟังก์ชัน RSI นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเนื้อหาการหาจุดขายราคาสูงกันนะครับ ผมก็อยากมาทบทวนก่อนนะครับ กับตัวฟังก์ชัน RSI ครับว่าฟังก์ชัน RSI อะครับถ้าเกิดเราอยากแบ่งออกเป็นดีๆอะครับมันจะมีอยู่กัน 4 ส่วนนั่นเองนะครับ เริ่มจากส่วนแรกเลยครับ คือส่วนของ Oversold ครับ ส่วนที่2ครับอ่อนแอครับ ส่วนที่ 3 คือส่วนที่แข็งแกร่งครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ คือส่วนของ Overbought นั่นเอง แล้วก็ในคลิปนี้ของเรานะครับ เราก็จะมาโฟกัสนะครับกับในส่วนของ Overbought นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Overbought เนี่ยครับเราจะสังเกตได้อย่างไรครับว่าณช่วงเวลานั้นของเขาครับเป็นส่วนของ Overbought นั่นเอง ให้พี่ๆสังเกตในส่วนของเส้น RSI ครับ ถ้าเกิดเส้น RSI ของเขาอะครับอยู่มากกว่า 75 นะครับ เน้นย้ำนะครับว่าถ้าเกิดเส้น RSI ของเขาอยู่มากกว่า 75 ตรงเนี้ยพี่ๆสามารถตีในส่วนนั้นของเขาครับว่าเป็นส่วนของ Overbought ได้นั่นเองนะครับ ก็ที่บอกเลยฮะนอกจากบอก Overbought แล้วครับกับในส่วนของ RSI นะครับถ้าเกิดต่ำกว่า 75 นะครับ แต่ยังถึง 50 ในช่วงนี้ครับก็เรียกว่าอยู่ในช่วงแข็งแกร่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วง 50 ครับจนถึงช่วง 25 นะช่วงนี้ฮะให้พี่ๆเรียกว่าช่วงอ่อนแอนั่นเอง แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ คือถ้าเกิดต่ำกว่า 25 นะครับ ในช่วงนี้ให้พี่ๆครับเรียกว่าส่วนของ Oversold นั่นเองนะครับ Overbought แข็งแกร่ง อ่อนแอ Oversold นะครับเขาก็จะเป็นการเรียงตามลักษณะดังนี้นั่นเองนะครับ แต่ละส่วนนะครับก็ยังมีความสำคัญแตกต่างกันนั่นเองนะครับ เรามาดูกันในส่วนของการหาจุดขายราคาสูงด้วย RSI นะครับ การหาจุดขายที่ว่านี้ครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีนั่นเองนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยครับ คือการเกิดสัญญาณ Overbought ของ RSI ครับ ถ้าเกิดเราเกิดสัญญาณ Overbought ของ RSI เนี่ยพี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายได้ เน้นย้ำนิดนึงนะครับ ว่าในส่วนนี้ครับก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่เล่นสั้นนั่นเอง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือตัว RSI ของเขาครับเกิดสัญญาณ Overbought เช่นเดียวกัน แต่อันเนี้ยเราจะมาบวกกับอีก 2 ฟังก์ชันที่พี่ๆจะมานำมาช่วยดูกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ ในส่วนของ MACD ของเขาครับเกิดสัญญาณ Dead Cross นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราเอาตัวเส้นแนวโน้มนะครับ แต่ในตัวอย่างเนี่ยครับผมจะเอาเส้น MA ถ้าเกิดราคาของเขาครับลงผ่านเส้น MA นะครับ ราคาของเขาลงผ่านเส้น MA MACD ของเขาเกิดสัญญาณ Dead Cross แล้วก็ RSI ของเขาเกิดสัญญาณ Overbought ครับ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเทคนิคเนี้ยครับก็เหมาะสำหรับสไตล์การลงทุนแบบพี่ๆที่เล่นรอบด้วยนั่นเองนะครับ 2 วิธีนะครับ อย่างแรกเลยครับ RSI Overbought นะครับ เล่นสั้นนั่นเอง อย่างที่ 2 ครับ RSI Overbought เหมือนกันนะครับ แต่บวกอีก 2 สัญญาณครับ MACD เกิดสัญญาณ Dead Cross นะครับ แล้วก็ราคาลงของเขาครับ ผ่านเส้น MA หรือหลุดเส้น MA ไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราสามารถตีเป็นจุดขายได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูจากตัวอย่างกันครับ จากตัวอย่างจะสังเกตนะครับ ราคาเขามีการอะไรฮะ ย่อลงมาก่อนใช่ไหมฮะ ก่อนย่อลงมาปุ๊บเขามีการดีดตัวขึ้นมา การดีดตัวขึ้นมาครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของ RSI กันดีๆครับ จะสังเกตจุดแรกเห็นใช่ไหมฮะ คือจุดนี้เลยครับ จุดนี้นะครับที่ผมอยากให้พี่โฟกัสกันครับ เพราะว่าอะไรฮะ ราคาของเส้น RSI ของเขาครับ สามารถทะลุ 75 มาแล้ว หลังจากที่ราคาของเขาครับ สามารถทะลุ 75 แล้วครับ เขาเริ่มเป็นสัญญาณที่บอกแล้วครับว่าในอนาคตนะครับ เขามีโอกาสนะครับ ที่จะเริ่มการกลับตัวและจากแนวโน้มขาขึ้นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลง หรือถ้าเกิดราคาของเขาครับ มันเกิดสัญญาณ overbought เมื่อไหร่และราคาของเขามีการหลุดเส้น 75 เมื่อไหร่ครับให้พี่ตีเป็นจุดขายได้นั่นเองเนี่ยเหมือนช่วงนี้เลยฮะราคาเขามีการขึ้นไปหรือดีดตัวขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะจนถึงจุดหนึ่งครับที่ถ้าเกิดสังเกตในเส้น RSI ดีๆครับ ตัวเส้น RSI ของเขาครับเป็นลักษณะยังไงฮะ ชี้ลงมาใช่ไหมฮะเส้น RSI ชี้ลงมาบวกกับถ้าเกิดดูที่ราคาของเขาแล้วครับ จะเห็นนะครับว่าลักษณะราคาของเขาครับ เกิดลักษณะเป็นอะไรฮะ จุดต่ำของเขาครับ มันไม่มีการยกตัวขึ้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นสัญญาณที่บอกแล้วครับ ว่าตรงนี้พี่สามารถตีเป็นจุดขายได้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากแค่ดูแค่2สัญญาณนี้แหละแล้วเราอยากขายตรงไหนครับพี่ก็ดูในส่วนของที่ RSI ของเขาอะครับ เกิดสัญญาณ Overbought และหลุด 75 ขึ้นมาตรงนี้ครับ พี่ๆสามารถตีเป็นสัญญาณขายได้นั่นเองนะครับ ในเทคนิคนี้นะครับ ก็ที่ผมบอกครับว่าเหมาะกับพี่ๆที่เล่นสั้นนั่นเองนะครับ ไปดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งกันดีกว่าครับ เหมือนกันเลยฮะ ราคาเขามีการอะไรฮะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะหลังจากขึ้นลงมาเขาย่อลงฮะแล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ จุดแรกที่เราสังเกตนะครับ คือสี่เหลี่ยมแรกนี้เลยฮะ ทำไมเราต้องสังเกตสี่เหลี่ยมแรกนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ ราคาของเขามีการขึ้นมาทะลุเส้น 75 นะครับอยู่เนี้ยเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของ overbought เรียบร้อยแล้ว จุดที่เราสังเกตที่เราจะขายกันได้คือช่วงนี้ใช่ไหมฮะทำไมเราถึงขายช่วงนี้นะครับ เพราะว่าราคาของเขามีการหลุด 75 นั่นเอง หรือตัวเส้น RSI ของเขาครับ หลุด 75 นั่นเองนะครับ หลังจากหลุด 75 เรียบร้อยครับ พี่ๆสามารถตีเป็นสัญญาณขายได้นั่นเองนะครับ หลุดปุ๊บราคาของเขาก็มีโอกาส rebound ใช่ไหมฮะ rebound ปุ๊บแล้วถ้าเกิดเราอยากเก็บเพิ่มล่ะ เราสามารถเอาที่ราคาเขาหลุดตรงนี้เป็นแนวต้านได้ครับ และถ้าเกิดสามารถทะลุขึ้นได้ครับ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับ ราคาเขามีการหลุดอีกรอบหนึ่งในช่วงนี้อีกแล้วฮะ นี่ฮะจะสังเกตใช่ไหมฮะราคาของเขาครับมีการหลุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถตีเป็นสัญญาณขายได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปดูกันอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก็คือสัญญาณที่เราจะหาจุดขายในการเล่นรอบใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับกับตัวอย่างนี้ครับ RSI ของเขาอะครับต้องเกิดสัญญาณ overbought ใช่ไหมครับ MACD ของเขาเกิดสัญญาณเป็นลักษณะ Dead Cross นั่นเอง แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ คือราคาของเขาต้องลงผ่านเส้น MA นั่นเองนะครับ ในส่วนของเส้น MA เนี่ยครับผมก็จะตีเป็นลักษณะของเส้น MA 21 วันนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูจากตัวอย่างกันครับ จากตัวอย่างนะครับจะสังเกตเห็นนะครับ ราคาเขามีการย่อลงไปฮะหลังจากย่อลงไปแล้วไม่หลุดแนวรับเนี่ยครับเขามีการดีดตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะสิ่งแรกที่อยากให้พี่ๆดูกันคืออะไรฮะที่ผมบอกเลยฮะเราสังเกตในสิ่งแรกที่เราดูกันครับ คือในส่วนของตัว RSI นั่นเองนะครับในตัวของ RSI ของเขาอะครับขึ้นมาทะลุ 75 แล้วใช่ไหมฮะหลังจากเขาขึ้นมาทะลุ 75 มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปที่เราต้องสังเกตนะครับ ก็คือในส่วนของ MACD นั่นเอง RSI ของเขาอะครับขึ้นมาเกิน 75 แล้ว อันนี้เป็นสัญญาณของ Overbought เรียบร้อยแล้ว MACD ของเขาเกิดสัญญาณ Dead Cross หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดสัญญาณ Dead Cross นะครับ เราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของเส้นแนวโน้มนะครับ เส้นแนวโน้มเนี้ยครับพี่ๆก็สามารถใช้ฟังก์ชันอะไรก็ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างเนี้ยครับ ผมจะใช้ในส่วนของ MA 21 วันนั่นเองนะครับ ราคาของเขามีการหลุดเส้นแนวโน้มที่เราตีหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงตามลักษณะนี้เมื่อไหร่ครับ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างกันครับดูไปพร้อมกันนะครับ เริ่มแรกเลยครับ เราไปดูในส่วนของอะไรก่อนฮะ ดูในส่วนของ RSI ครับ เราตีในช่วงที่เขาเกิดสัญญาณของ Overbought เลยฮะ การดูสัญญาณเกิด Overbought ก็ไม่ใช่ยากนะครับ เราดูในส่วนที่ถ้าเกิดเส้นของเขาครับ สามารถทะลุ 75 ได้ อันนี้พี่ๆก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับ ที่ราคาของเขามีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วครับ จากแนวโน้มขาขึ้นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงได้นั่นเอง เราดูกันต่อนะครับ ว่าถ้าเกิดเนี่ยฮะเหมือนในช่วงนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราเจาะลึกในช่วงนี้ครับ ตัวเส้นของเขามันมีการที่จะอะไรฮะจะหลุด 75 มาอยู่แล้วครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของราคาครับ ราคาของเขาครับมันหลุดเส้น MA หรือเปล่า แล้วก็อย่างหนึ่งครับในส่วนของ Golden Cross นะครับ ถ้าเกิดเอา 3 ส่วนนี้มาพูดด้วยกันนะครับ ราคาเขาหลุดเส้น MA หรือเส้นแนวโน้มที่เราตีไว้นะครับ สัญญาณ RSI ของเขาอะครับหลุด 75 นะครับ หรือเกิดสัญญาณ Overbought นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือ MACD ของเขาอะครับ เกิดสัญญาณ Death Cross นั่นเองนะครับเนี่ยพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ สรุปเนื้อหากันนะครับ กับในส่วนของการหาจุดขายราคาสูงด้วย RSI ครับ มีอยู่ 2 วิธีง่ายๆครับ อย่างแรกเลยครับ คือ RSI ของเขาเกิดสัญญาณ Overbought นะครับ เทคนิคนี้นะครับ เน้นย้ำว่าสำหรับพี่ๆเล่นสั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เทคนิคที่2นะครับ RSI ของเขาเกิดสัญญาณ Overbought เช่นเดียวครับ แต่ MACD ของเขาต้องเกิดสัญญาณ Death Cross ด้วยนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือราคาของเขาครับลงผ่านเส้นแนวโน้มนะครับ หรือที่ผมใช้ในตัวอย่างล่าสุดเนี่ยครับ คือเส้น MA นั่นเองนะครับ อันนี้ครับก็จะเหมาะสำหรับพี่ๆที่เล่นรอบนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของการหาจุดขายในราคาสูงด้วยฟังก์ชันนะครับ RSI นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ